สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้มาตกจำตอนแรง มาเกือบหกโมงแล้วค่ะ ฝนก็ตก เลยไม่ได้มาเร็ว วันนี้เอาอัน หลัง เจ็ดซอกตัดสองเส้นเหมือนเดิมโต๊ะหมายเดิมของคลิปที่แล้วเจ้า ตอนนี้เจ้าป้าอยู่ตีอำเภอแม่สายนะเจ้า บ้านหนองอ้ออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้า เหนือสุดยอดในสยามเจ้า มาพอกำแรกค่ะ ว่าเจ้าป้าจะได้กอฝนก็อ้อยเจ้า ยกเจ้า โอ้โอ้ย เจ้าป้าได้สามตัวเจ้า ได้ปลาสร้อยกลมเจ้า ปลาขาวป๊อก แล้วก็ปลาสไตล์เจ้า สามนี่เป็นปลาสไตล์เจ้า มานมานเจ้า ยกเจ้า ได้สามตัวเจ้า โอ้ย จะรอดให้หมดแล้วค่ะ ได้ปลาสไตล์ ปลาแว่นปลาขาวเจ้า โอ้ตกน้ำ เจ้าโอ้ โอ้ ได้กี่ตัวเจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาขาวกับปลาสลากเจ้า เจ้า โอ้ ได้สองตัวเจ้า ได้ปลานิลกับปลาแว่นเจ้า เจ้าโอ้ยกระโดดไปหมดแล้วเจ้า เหลืออยู่ห้าเหลืออยู่สี่ตัวเจ้า <laughs> โดดไปหมดเลยเจ้า เจ้า แม่ปลาสร้อยกับปลาแว่นเจ้าปลาสร้อยข้างลายเจ้า สองตัวเจ้า เจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า กับปลาขาวป๊อกเจ้า ตัวน้อยขำบ่ออก ยกเจ้า โอ๊ย กระโดดแล้วเจ้า ได้ปลาสร้อยเจ้าสามตัวเจ้า ตัวใหญ่เลยเจ้า ปลาสร้อยมนปลาสร้อยข้างลายเจ้า ตัวใหญ่เลยเจ้า ยกเจ้า โอ๊ยโอ๊ย ได้สามสี่ตัวเจ้า ได้สี่ตัวเจ้า โอ้เหลือสามตัว ได้ปลาขาวป๊อกสองตัวเจ้าปลาสลากตัวหนึ่ง ยกเจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาสร้อยกับปลาตะเพียนทรายเจ้า ยกเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดแล้วเจ้านี่เจ้า ได้ปลาสร้อยตัวใหญ่เจ้า <laughs> เกือบบตันแล้วเจ้า ได้สามตัวปลาสลากตัวปลาสร้อยสองตัวปลาสร้อยตัวใหญ่เจ้า ปลาสร้อยมนตัวใหญ่ขนาดเจ้า นี่เจ้า <laughs> ตัวใหญ่มาก ยกเจ้า โอ้ยโอ้ยอย่างดิ้นโอ้ยโอ้ยกระเป๋าได้เยอะแยะเลยเจ้านี่ค่ะโอ้ยหมานหมาน ได้นักขนาดเจ้านี่เจ้าตัวใหญ่ๆเลยเจ้า นี่เจ้าได้เป็นขีดปุ่นเจ้าได้ปลา ขาวปอกตัวเจ้าได้ขาวปอกตัวใหญ่ แล้วก็ปลาสร้อยข้างลายในหกเจ็ด ยกเจ้าโอ๊ยกระโดดแล้วเจ้า โอ๊ย ได้สามตัวเจ้าได้ปลาสร้อยปลาตะเพียนทรายเจ้า ปลาสไตล์เจ้า ตัวงามๆเลยเจ้าได้ขี้โคมาตัว ยกเจ้า ได้สี่ตัวเจ้า ได้ป่าแวนครับป่าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย จับพุดเดี๋ยวกัน
เรียกว่าอะไร เรียก
ยกเจ้า เจ้าป้าได้ปลาสร้อยข้างลายตัวหนึ่งเจ้าตัวใหญ่เลยเจ้า ตัวใหญ่ขนาดเจ้าปลาสร้อยข้างลาย ยกเจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดิ้นแล้วเจ้า ปลาสร้อยกลมเจ้า ยกเจ้า
อ้ายเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดิ้นแล้วเจ้าโอ๊ย ได้ปลาตะเพียนทรายตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้า
ถ้าแอปเสียงแบบเนี้ย ถ่ายวิดีโอ
ตัวใหญ่ขนาดเจ้า นี่เจ้าปลาตะเพียนทรายเจ้าตัวใหญ่ใหญ่ ยกเจ้าอุ๊ยอุ๊ยดิ้นละเจ้าดิ้นละเจ้า
จ้ะ
นี่เจ้าปลาตะเพียนทรายตัวงามๆเลยเจ้า
อู้ ก็แบกบ่เอาจับมาตกอ่ะ
ปลาตะเพียนทรายเจ้า
กลับมาจากสวน
โอ้ยออกให้จับเลยอ่ะ
ยกเจ้า ได้สองตัวเจ้าปลาขาวป๊อกกับปลาสไตล์เจ้า
เดินไปเลย ทำงานที่ป่ามัน ตก
ประจัดนี่ ประจัดที่เล่าใหม่
ไปลอยกับ
จะเล่าตัวผู้จับประจัดกับ
เป็นของโลก
มาตันไง
เราก็ไม่เห็นเราตอนแรก
ยกเจ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระโดดแล้วเจ้า
หรือว่า ผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นมันคงเห็นแล้วไปนั่งแอบ
ปลาขาวป๊อกน้อยเจ้า
เอาไปเนี่ย
ไป แล้วก็ไม่รู้
ใส่
ก็นึกว่า ว่า
ตัวพ่อเห็น เหรอ
ยกเจ้า
อ่า
โอ๊ย ปลาสร้อยกลมเจ้าจะได้ก็เจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจ้าจ้า ให้ปลาสร้อยกลมเจ้า
เวลาเราอยากให้ออกไม่ออกเวลา
กับปลาตะเพียนทรายเจ้า
ดึงดึงมาปุ๊บ
นั่น ป่าปุ่งเลยอ่ะ
ได้สองตัว
เรื่อง
ยกเจ้า
คนละ
ก็แบ็กเหรอ
คนละทางกัน
ปลาอย่างเจ้าโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
ได้ปลาตะเพียนทรายตัวใหญ่เจ้า กับปลาสไตล์เจ้าสองตัว
ตัวล้วงหลวง
ตัวลวงขนาดเจ้า ยกเจ้า อุ๊บ
เหรอ
ได้กี่ตัวเจ้า ได้สองตัวเจ้า ได้ปลาขาวป๊อกกับปลาสไตล์เจ้าแล้วก็หอยเชอรี่เจ้า
หอยเชอรี่เอามาฮื้อปลาแป๊กเนี่ย
เอาแล้วสไตล์
เห็นยายแก้วเสียบขายอยู่ตรงนั้นน่ะ หอยอะไม้
ยกเจ้า
โอ้ มีอย่างรีบน่ะ
ตัวเดียวปลาตะเพียนทรายถึงได้ละปอ ปลาตะเพียนทรายตัวสุดท้ายเจ้าเดี๋ยวเราไปพอป่าข้างบนกันเจ้าอลิสมาต่อยหาเจ้าป้าแล้วเจ้า เจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้าเอาเฮืออลิสไปทอดพอดีหลานสาวน้องขออลิสมาเจ้า นางได้กินป่าเหมือนแล้วเจ้ามามาพอป่ากันเจ้าอลิสเป็นคนถือ
ฉันเกรงใจเหลือเกิน ให้ร้อง
เอาลง ลงแฮม เออนั่นแหละ นี่เจ้าป่า โอ้ตกมาแล้วเจ้า
โอ้ ได้เป็นกิโลแน่นะ
ปลาได้ประมาณกิโลหนึ่งเจ้า
สวยค่ะ
นี่เจ้าป่าตัวงามๆเลยเจ้า ปลาขาวป๊อกปลาสร้อย
โอ้
ปลาสร้อยวันนี้งามขนาดเจ้า นี่ค่ะตัวงามๆเลย เดี๋ยวให้อลิสเอาไปทอดให้น้องเจ้า
ขอบคุณเจ้าป้าค่ะ
มา มาถ่ายวิวกันมามาอยู่นี่ไปยืนพุ่น โอเคเดี๋ยวก่อน
ลองอันนี้ ผสมเหลิมอย่างก่อนน่ะ
มันเป็นอย่าง
วันนี้พอสวยเหมือนงาม
โอเคเจ้าจบคลิปนี้กันค่ะข้ามแล้วเจ้าป่าให้อลิสไปกินเจ้า
อลิสบายสบาย
อย่าลืม อลิสก็สบายเจ้า
อลิสเมยเจ้า
ขอบคุณที่ติดตามมาชมช่องเจ้าป้าเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเจ้าป้าแต่เจ้า
รับชมเยอะๆนะคะ
ขอบคุณเจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจ้า
หมัก